มีคอมเมนต์มาถามเนาะว่าไอ้เจ้าตัวเมทาไลเซียมบิวเรียตัวเนี้ยฉีดพ่นทางดินด้วยได้ไหมจริงๆแล้วต้องอยากแนะนำว่าควรฉีดพ่นทางดินด้วย เพราะว่าบางทีอะเราโฟกัสแค่แมลงที่อยู่บนใบที่เราเห็นเฉยๆแต่จริงๆแล้ววงจรชีวิตของแมลงหลายชนิดอะมันอยู่ในดินนะครับมันไข่อยู่ในดินการใช้เมทาไลเซียมบิวเรียฉีดพ่นลงดินเนี่ยก็เป็นการตัดวงจรของแมลงตัวไม่ดีในสวนเราเนี่ยไปได้ชนิดที่ว่าดีเลยทีเดียวอะจริงๆแล้วเนี่ยการฉีดพ่นไม่ว่าจะเป็นเมทาไลเซียมบิวเรียเชื้อราบาซิลัสซับซิลิสอะไรพวกนี้ที่เป็นชีวพันธุ์นะแนะนำต้องแนะนำให้ฉีดพ่นให้อยู่ในระบบนิเวศของสวนเราก็คือลงดินไปด้วยให้ฟุ้งกระจายอยู่ในพื้นที่ของเราได้เยอะที่สุดแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือการทำสภาพแวดล้อมของพื้นที่เราให้เอื้อต่อการมีชีวิตอยู่ของเขาได้ เพราะเวลาเขาเข้าสปอร์หรือเขาขยายพันธุ์เจริญพันธุ์อยู่ในสวนเราเนี่ยเวลาเขาแตกสปอร์เนี่ยมันก็จะฟุ้งไปทั่วสวนก็ทำให้ประสิทธิ